สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ มี Luckybear ครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Rebirth นะครับ อันนี้มีคนถามว่าเรื่องตลาดใหม่เนี่ย แบบมีคนอยากไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับ คิดว่าตลาดใหม่มันแย่กับตลาดเก่านะ ความเป็นจริงไม่ใช่นะครับหมีก็เลยมาแนะนำให้ดูตรงนี้จะเข้าใจทุกอย่างเองครับเพื่อนๆมากดที่เลือกเซฟเห็นไหมมันจะมีตลาดของ Frontera กับ Morroc นั่นหมายความว่าถ้ากด Frontera เห็นไหมมันขึ้นมาตรงนี้ก็คือเป็นตลาดเดียวกันหมดครับเพื่อนๆงงไหมอย่างเช่นแบบRoyal Knight Wing of Peace Maze Sunken Ship Lucky Ocean พวกนี้คือตลาดรวมหมดเลยครับ หมายถึงว่าจะลงอะไรไปทุกคนสามารถเห็นได้ สามารถซื้อขายแลกกันได้เลย บางทีเราอาจจะไปดึงของของคนในเซฟนี้ขึ้นมา มันก็จะขึ้นชื่อเลยครับเดี๋ยวหมีจะกดเข้าไปดูนะครับ แล้วอย่างถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยที่คิดจะไปเล่นเซฟใหม่ใช่ไหม ถ้าเปิดเซฟใหม่มาก็ต้องอยู่ Morroc แน่นอน ซึ่งตลาดของ Morroc มันก็จะเป็นพวกมาโจเนียแอนเดส ซึ่งพวกเนี้ยบอกจริงนะ คนเล่น Morroc น้อยกว่าเยอะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกถ้าเกิดเพื่อนๆอยากซื้อขายของอ่ะให้ไปเล่นเซฟเก่าดีกว่าครับ อันนี้พูดถึงเซฟเก่าถ้าเพื่อนๆจะมาเล่นก็ Royal Knight หรือว่า Maze เลือกเอาเลย อันนี้คนไทยเยอะสุด แต่ว่า Royal Knight ที่หมีฟังมาเนี่ยที่ FC เขาบอกหมีเขาเล่น Royal Knight เขาบอกว่า lag มากยิงบอส คือ lag มาตั้งแต่เปิดเกมยันวันนี้เลยครับ จนคนขาย ID เยอะอยู่นะ แต่ว่าก็ยังถือว่ามีคนเล่นเยอะ ส่วน Maze เนี่ยต้องบอกว่าไม่ lag หมีตั้งแต่ตีบอสหมีไม่เคย lag เลยนะ lag เป็นยังไงไม่เคยเจอจริงๆ อันนี้เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกัน เอาง่ายๆถ้าจะเล่นใหม่แบบทรงประสิทธิภาพก็แนะนำว่าให้เล่นอยู่โซน Frontera ครับเพราะว่ามันขายของเร็ว ถูกไหมแล้วก็เป็นในส่วนไซเซฟเนี่ยส่วนใหญ่สุลต่านอยู่เยอะครับเขาดึงของแบบกระจุยกระจายเลย เพราะฉะนั้น สำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UG Phone นะครับค่าบริการแค่ 8 บาทต่อวันนะครับ 7 วันแค่ 49 บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UG Phone ก็จะมีในส่วน 3 ระบบนะครับ 3 ระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน 3G กับ3 กิกนะครับ30 กิกนะครับ แล้วก็ GVIP ก็จะเป็นในส่วน4 กิกนะครับ แล้วก็ SVIP 16 กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับถ้าเกิดสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะไปรอเซฟใหม่ ตอนนี้ต้องบอกว่าเซฟใหม่เขาจะเปิดก็ต่อเมื่อเซฟล่าสุดคนเต็มแต่ตอนนี้ยังไม่เต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยาก อันนี้หมีบอกเลยว่ายาก แล้วก็เป็นในส่วนพวกนี้มีเกมมาใหม่เปิดด้วย แล้วก็หลายเกมด้วยนะ วันนี้21 23 26 27มีโดนจ้างทุกเกม บอกได้เลยครับว่าคนมีแต่จะน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกล่าวว่าจะขายอยู่ตลาดยาวๆให้เล่นโซน Frontera อันนี้แค่มีแนะนำเฉยๆนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตเข้าไปดูโอ้ยกูเข้าโรยันไหนทำไมไม่เอาไม่อยากเข้าไปแหลก เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูครับว่าเวลาเราขายของเห็นป่ะมันไม่ได้ขายเซฟใครเซฟมันนะเว้ย ขออนุญาตออกก่อนนะครับผม เรามาดูในส่วนคำสั่งซื้อขายเอาชิบหายแล้ว พอดีปกติเวลาหมีไปรับของหมีรับในคอมอ่ะ มันไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันไม่ขึ้นจริงด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเวลาถ้าเราขายไปใช่ไหมมันจะขึ้นว่ายังไงเห็นไหม อันแรกในส่วน Serpent นะครับก็จะเป็นในส่วนเห็นไหมขายไปชื่อคนชื่ออะไรเนี่ย เคนฮัมเหรอโอ้โหอยู่ Royal Knight เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ Royal Knight ก็สามารถซื้อในส่วนเซฟฟอนเทล่าได้นะครับ มันจะแบ่งโซนกันแต่ว่าเซฟย่อยก็คือรวมเป็นตลาดเดียวกันเอาแบบเข้าใจง่าย ต่อไปเห็นไหม Ocean เห็นไหม Ocean ก็จะอยู่ในกลุ่มฟอนเทล่าเห็นไหมครับ Wing of Peace เห็นไหมทุกอย่างเลยตามนี้นะครับก็คิดซะว่าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วกันสำหรับคนที่รอเซฟใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยผมจะไปเปิดตลาดใหม่ครับถ้าไปเปิดตลาดใหม่ก็คงจะต้องอยู่อีกเซฟหนึ่งแน่นอนเป็นส่วนมอล็อกคนน้อยกว่าฟอนเทล่าแน่นอนนะอันนี้เพื่อนๆลองไป คิดวิเคราะห์แล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนการทำออฟ แมว15นะครับพ่อค้าสายฟรีสายเติมน้อยสามารถทำได้ไหมหมีบอกตรงเลยว่าทำได้เพราะว่าอันนี้หมีบอกจริงนะตอนนี้หมีเติมเงินอยู่แค่หลักประมาณ 2,000 กว่า หมีก็สามารถที่จะออฟแมวเลเวล15ได้เกือบหมดแล้วครับเดี๋ยวหมีให้ดูครับนี่ดูตรงนี้จะเข้าใจง่ายกว่านะครับ
In a space so lost in our destiny. Believe in me and be with me. Will I resist meant to
เนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ตอนนี้หมีก็ออฟพ่อค้าตอนนี้15แล้วเห็นไหมอันนี้14แล้วใกล้แล้ว เวลาเพื่อนๆจะออฟพ่อค้าเนี่ยมันจะเริ่มมามันจะอยู่มันจะล็อกที่ออฟฟอนนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบไปกดปลาที่ชิบหายนะเผื่อแบบเพื่อนๆอาจจะออฟพ่อค้าเลเวล15ดันพลาดไปกดพ่อดันพลาดไปกดของฟอนเทล่าใช้ปลาขึ้นมาที่บันไลเลยครับอย่าลืมกดขวาสุดด้วยนะครับอเมต้าก่อนแล้วค่อยกดนะครับเห็นไหม อาเบต้าหมดเลยครับตอนนี้มีอาเบต้าครบหมดแล้วตอนนี้เห็นไหม14 15 12 12แล้วก็เป็นในส่วน12 10 10แต่ตอนนี้คือออฟฟอนเสร็จเรียบร้อยแล้วถามว่ามูลค่าการทำหมีว่าน่าจะประมาณ5ล้านได้เท่าที่หมีลองคำนวณนะประมาณ5ล้านที่อยู่ที่ดวงเลยถ้าดวงดีกดแล้วมันขึ้นทุกเลเวลมันก็ไวครับประมาณนี้นะ ต่อไปหมีทำยังไงใช่ไหมบางคนถามทำไมหมีไป exchange ใช่ไหมว่า exchange เหตุผลเพราะว่าหมีไปทำออฟแมวมันจะได้ status พวกขี้ 3,000 ง่ายฟ้า 3,000 ง่ายแล้วก็เป็นในส่วน เจาะเกาะ <coughs> เจาะเกาะจะได้ 2,000 ง่ายครับแล้วก็คี damage ซึ่งเราควรมาทำออฟแมนก่อนจริงๆนะแล้วก็เพื่อนๆแบบอาจจะ exchange ก่อนตอนนี้ไป exchange ไปประมาณ 130 140 ก็จัดไปได้ครับแล้วค่อยกลับมาทำออฟแมวก็ได้แล้วนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ได้หมดอยู่ที่ว่าเราโอเคกับตรงไหน หมีทำยังไงใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรเลยครับ เพชรแดงที่หมีหาบ่อยๆตอนนี้ใช่ไหม ก็เป็นในส่วนการขายการ์ดมดดำวันหนึ่งหมีได้ประมาณ3ใบอะบางวันก็ใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่ที่คนอะมันไม่เหมือนกันนะครับ
And our stories can never end.
ซึ่งมดดำตอนนี้อยู่ที่ 59,000 ตอนมีขายช่วงวันแรกมัน 80,000 โหตอนนั้นสบายมากตอนนี้เหลือ 59,000 นะครับแล้วก็ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยอ่ะการ์ดอันเดย์ตอนเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว 180,000 มีคนซื้อไปเยอะนะครับปรากฏว่าตอนนี้เหลือ 60,000 โอ้โหจบเลยนะต้องบอกว่าใครที่ลงทุนตอนการ์ดอันเดย์ไป 30 วันที่แล้วคือก็ต้องบอกว่าล่มจมเลยครับบอกกันตรงนี้เลยเพราะนั้นตอนนี้ไปบอร์ดวิตาต้าจะดีกว่าเพราะว่าได้ XP เยอะกว่านะครับอันนี้แต่เพื่อนๆนะอันเดย์มันตกมาเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นในส่วนการทำอะไรก็แน่นอนครับหมีก็ส่งครับ อันนี้บอกเลยนะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ไม่ยากขนาด RX RO RX นี่โอ้โหออฟแมวพายอนตันนี่หมีบอกครับสุลต่านบางคนหมด 2-3 แสนนะเกมนี้ทำง่ายกว่าเยอะครับบอกเลยนะต่อไปเป็นในส่วนหมีทำไงก็แน่นอนล่าบอสครับแล้วก็ลงหอยไกลที่สุดแล้วก็ออเดอร์ แล้วก็เหตุการณ์จันโลทำบอร์ดแล้วก็อันนี้สำคัญเลยก็คืออะไรครับนี่ส่งอันนี้ หมีทำอะไรใช่ไหมครับหมีส่งแต่ไอ้นี่อย่างเดียวเลยเห็นไหมหมีจะหาเป็นในส่วนไอ้นี่ครับตอไม้หนึ่ง ต่อไปเป็นในส่วนนี่ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฟอสลิสนะครับก็จะหาแต่อันนี้หมีจะลงแต่อย่างเดียวสตีน่าวันหนึ่งมันรีที10,000 20,000หมีก็ลงหาแต่อันนี้ครับแล้วหมีก็ตีเอาตีเอาคือเราก็ต้องอดทนสักนิดนึงส่วนเซอร์เพนอาจจะเก็บเอาไว้ออฟแมวพ่อค้าอาวุธนะครับแค่นั้นเอง คืออันนี้บอกเลยแค่ใช้เวลาเอาวันหนึ่งได้สตีน่า10,000 20,000อยู่แล้วใช่ไหมเราก็กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยอย่าลืมไปทำค่าโหลดด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเอา passive ของสัตว์เลี้ยงเราด้วยนะถ้าเกิดสมมุติเราหาฟอสลีฟเราก็ควรจะเป็นสัตว์ passive ฟอสลีฟด้วยนะครับ นี่ครับนี่เป็นไปได้ไปทำค่าโหลดด้วยแต่มีขี้เกียจ <laughs> ก็เลยเอาแค่นี้แหละประมาณนี้นะครับ แล้วก็
So lost in
อันนี้อยู่ที่ดวงว่ะอันนี้พูดยากอ่ะแต่คือมันก็เกี่ยวนะ ล่าบอสอ่ะมีได้ของบอสมารอบหนึ่งขายได้อยู่ประมาณ3 ล้านอันนี้3 ล้านเพชรแดงตีไปเพชรฟ้าประมาณ 30,000 มั้งเอ้ยประมาณเกือบ 300,000 เอ้ยมีจำราคาไม่ได้น่าจะ 300,000 ป่ะวะ นั่นแหละอันนี้เพื่อนๆก็พยายามล่าบอสให้ครบ6ตัวต่อวันเลยครับบางทีดวงดีได้ของบอสชิ้นหนึ่งชีวิตเปลี่ยนเลยแล้วก็ในส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ การลงดานโอชิริสอันนี้หมีก็จะได้อาวุธทุกวันอยู่แล้ววันละอัน2อันก็มันก็ขายยากนะแต่มันก็ขายได้อยู่ครับแบบ2วัน3วันขายได้ไหมขายที่ 160,000อาวุธ3ชิ้นก็ 300,000 400,000 แต่ว่าในช่วงนี้อาจจะขายยากแล้วเพราะว่าแบบ ส่วนใหญ่ผู้เล่นสายอาวุธกันหมดแล้วถ้าเกิดเป็นในช่วงตอน50เมื่อ 2-3 วันที่แล้วขายง่าย แล้วก็อาจจะเป็นในส่วนถ้าเพื่อนๆที่แบบทำออฟแมวเสร็จแล้วหมีก็แนะนำว่าให้ craft ของไอ้พวกนี้มาขายต่อครับแบบออฟแมวเนี่ย craft ออฟแมวพ่อค้ามาขายครับหรือว่าจะเป็นในส่วนวัสดุเห็นไหมหาเงินอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เราไม่ใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมล่าบอสเราจะได้ฮีโร่ medium ด้วยแล้วก็เป็นในส่วน silver medium ไอ้ warrior medium เนี่ยนะครับ หลักๆก็มีก็ทำแค่นี้แหละครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถออฟแมวพ่อค้า15 ได้หมดแน่นอนอยู่ที่ว่ารอเวลาแล้วครับ อยู่ที่ว่ารอเวลาแล้วถูกไหมครับ อยู่ที่ว่ารอเวลาแล้ว ไม่จำเป็นต้องเติมเงินเลยก็ได้นะเวอร์ชันนี้บอกจริงแบบเติมพันสองพันแต่ว่าถ้ารู้เทคนิคการเล่นมันจะเล่นง่ายจริงๆนะเวอร์ชันนี้ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีเวอร์ชันหนึ่งเลยนะที่แบบว่าไม่ต้องแบบเติมเงินเยอะแต่ว่าอาจจะเป็นในส่วนเขาเรียกว่านะ Ragnarok เวอร์ชันพิสดารส่วนใหญ่ทุกคนเรียกแบบนี้หมดนะเพราะว่าแบบค่า status แบบแปลกประหลาดจากเกมอื่นมากแบบ skill ติดคีได้อย่างเงี้ยแล้ว skill ติดคีไม่พอนะแม่งคิดค่าเจาะเกราะค่าคี damage ด้วยเฮ้ยเป็นแร็กที่แบบ มหัศจรรย์มากนะครับประมาณนี้ เอาเป็นว่าเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์เดี่ยวเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่าน อันนี้ก็เป็นการตอบโจทย์นะเรื่องตลาดนะ บางคนยังคิดว่าเซฟหนึ่งก็คือของมันไม่ใช่นะ มันมีแค่ 2 ครับ ก็คือฟอนเทล่ากับมอลล็อก แต่ว่าไอ้ที่เราเล่นกันอยู่มันคือเซฟย่อยที่ไปรวมอยู่ในเมืองของเขาอะแล้วก็ในบรรดาเซฟย่อยของฟอนเทล่า6ย่อย มันก็จะคิดตลาดเดียวกันประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ